โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ พี่เชฟของเราเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ อาหารเนี่ยน่าทานมากเลยนะคะ เพื่อนๆของสโรต้องถูกใจแน่ๆเลยละค่ะ โอ้แต่ว่าเรื่องชุดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะสโรคิดว่าเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นธีมแฟนซีดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นแฟนซีเนี่ยทุกคนก็จะแต่งมาตามสไตล์ของตัวเองจริงไหมคะ แค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องใครจะมาสวยแซงหน้าแล้วล่ะค่ะ ชุดหมดปัญหาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องอาหารกันต่อดีกว่าค่ะ เราจะเอาเป็นธีมแบบบุฟเฟ่ต์ดีไหมคะ อย่างนั้นไปสำรวจบุฟเฟ่ต์ร้านนี้กันดีกว่าค่ะ อยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลสดๆฉ่ำๆปลาปูอักๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยล่ะค่ะ งั้นตามไปดูเลยกับร้านไต้ก๋งซีฟู้ดในช่วงเปิดตำนานร้านอร่อยค่ะ
Food Diary วันนี้นะครับ ขออินเทรนด์กับคนที่ชอบความประหยัดคุ้มค่า และรักการทานบุฟเฟ่ต์เป็นชีวิตจิตใจ เราเลยขอเสนอร้านบุฟเฟ่ต์เลิศๆที่ไม่ควรพลาดมาให้รู้จักกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเปิดตำนานร้านอร่อย กับบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดเจ้าดัง เราก็ต้องมารู้จักกับตำนานของการทานบุฟเฟ่ต์กันก่อนนะครับ ว่ากันว่าต้นกำเนิดของบุฟเฟ่นี้มาจากแถวสวีเดน ที่เรียกในภาษา Swedish ว่า smörgåsbord เป็นการเอาอาหารหลายชนิดมาวางเรียงไว้ให้คนเลือกทานตามใจชอบครับ ที่มีทั้งอาหารแบบเสิร์ฟเย็นอย่างปลาดอง ปลารมควัน เนื้อรมควันเป็นต้นนะครับ และต่อมาก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นการเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ออกเสียงว่าบุฟเฟ่เป็นคำมาจากภาษาฝรั่งเศสว่าบุฟเฟ่หมายถึงการรับประทานอาหารแบบที่มีอาหารว่างหลายๆชนิด จัดวางไว้บนโต๊ะให้แขก ที่ได้รับเชิญมาเลือกรับประทานแกล้มกับเครื่องดื่มในขณะที่สนทนากัน ก่อนที่เจ้าภาพจะเชิญให้เข้านั่งโต๊ะอาหาร เพื่อรับประทานอาหารหลักในการเลี้ยงอาหารกลางวันหรืออาหารค่ำต่อไปครับ ภาษาไทยใช้คำว่าบุฟเฟ่เรียกการเลี้ยงอาหารแบบที่จัดวางอาหารไว้ทั้งหมดบนโต๊ะ และให้ผู้ที่เป็นแขกในงาน เดินไปตักอาหารต่างๆนั้นด้วยตัวเอง ในบางครั้งนะครับ อาจมีผู้ช่วยจัดอาหารไว้เป็นจานๆ แต่ผู้ที่เป็นแขกก็ต้องไปหยิบอาหารเหล่านั้นเองครับ ปัจจุบันคำว่าบุฟเฟ่ต์ในภาษาไทยได้ขยายความหมายถึงการขายอาหาร ซึ่งผู้ขายจัดอาหารไว้หลากหลายอย่าง และคิดราคาอาหารเหมาเป็นรายบุคคล ผู้ซื้อนะครับก็เลือกหยิบอาหารรับประทานได้เอง และรับประทานได้อย่างเต็มที่ตามความพอใจ ทั้งมีการจัดอาหารหลายๆแบบครับ อย่างเช่น บุฟเฟ่อาหารไทย บุฟเฟ่สลัด รวมถึงบุฟเฟ่อาหารซีฟู้ดอย่างร้านที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ครับ ไต้ก๋ง แค่ฟังชื่อนะครับก็รู้เลยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับทะเลแน่นอน ซึ่งร้านไต้ก๋งนะครับจัดเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลบาร์บีคิวขึ้นชื่อที่แตกต่างจากร้านอื่นๆ ตรงที่เป็นร้านบุฟเฟ่ที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณครับ และไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา ดังนั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถค่อยๆละเมียดไปกับรสชาติของอาหารได้เรื่อยๆ หรือคิดจะกินไปพักไปก็ได้นะครับ เพื่อให้กินได้เยอะๆๆก็ยังทำได้ครับ ซึ่งน้อยครั้งนักนะครับ เราจะเห็นร้านไหนใจป้ำขายบุฟเฟ่อาหารทะเลแบบไม่จำกัดเวลา อย่างร้านไต้ก๋งแห่งนี้
คือร้านเนี่ยเปิดตอนเย็นจนถึงค่ำถ้าเราจำกัดเวลาสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มาสังสรรค์บางทีก็อาจจะเป็นกลุ่มที่มาเลี้ยงกันมันก็คงจะต้องมีดื่มกันบ้างมีอะไรกันบ้างซึ่งมันคงต้องใช้เวลา เราก็คิดว่าเออก็ไม่จำกัดเวลาดีกว่าเพราะมันเป็นอาหารเย็นด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่ก็เราไม่คิดราคาแพงโอเวอร์แพงเกินไปเราคัดสินค้าคัดอาหารที่คุณภาพมีคุณภาพพอส่วนอาหารก็มีหลากหลายทั้งซีfood ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นหรือจีนก็มีมีทั้งหมดเลยประมาณร้อยกว่าชนิด ในการควบคุมคุณภาพอาหารจริงๆอย่างพ่อครัวแม่ครัวส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวที่เปิดอยู่ตั้งแต่ร้านเปิดทั้งหมดเลยแล้วก็สูตรของน้ำซุปน้ำซอสจะเหมือนเดิมทุกวันการชั่งตวงวัดจะเหมือนเดิมทุกวันเพราะว่ามันมีกำหนดมาเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วแล้วก็ส่วนในแต่ละวันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะคุยกันเองก่อนว่าโอเคอาหารเซตนี้เริ่มน่าเบื่อแล้วเราก็จะเปลี่ยนซึ่งโดยการเปลี่ยนแล้วเนี่ย อะไรที่ลูกค้าชอบ เราจะคงอยู่ นะครับอะไรที่ลูกค้าไม่ชอบก็เอาออกเลยก็เปลี่ยนอย่างเลย
ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับ เราบรรดาลูกค้าก็ยิ้มเลยสิครับ เพราะประโยชน์ก็ตกอยู่ที่ลูกค้าครับ ที่จ่ายราคาเดียว ทานได้อิ่มไม่อั้นตามสโลแกนของร้านเปียบเลยครับ แต่ตอนนี้เรามาดูหน้าตาอาหารในร้านกันหน่อยดีกว่านะครับว่าที่เด็ดดักเด็ดหนาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากโซนอาหารทานเล่นกันก่อนเลยนะครับ โซนนี้เป็นพวกของทานเล่นประเภททอด แต่ขอบอกนะครับว่าอย่าเพิ่งหมดพื้นที่ในท้องไปกับโซนนี้ซะหมดนะครับ เพราะว่าโซนต่อไปเป็นโซนอาหารทะเลปิ้งย่าง โซนนี้นะครับจะมีบริการปิ้งย่างอาหารทะเลที่เรานำมารับประทานได้ที่โต๊ะเลยล่ะครับ โดยไม่ต้องมานั่งปิ้งย่างกันเองนะครับ เพียงแค่เราเดินไปเลือกมาให้พนักงานปิ้ง ย่าง หรือเผาก็ตามใจชอบครับ และที่เห็นอาหารทะเลสดๆตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งปู กุ้งแม่น้ำ ปลา ปลาหมึก หอยแครง คัดพิเศษ พร้อมกับน้ำจิ้มซีfood รสแซ่บด้วยครับ ผ่านแค่โซนอาหารทะเลปิ้งย่างนะครับ ก็ไม่อยากจะเดินต่อแล้วล่ะครับ เริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ได้ครับ ต้องแข็งใจอีกหน่อยครับ เพราะโซนต่อไปก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับ กับโซนอาหารตามสั่ง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าอาหารตามสั่ง ดังนั้นอะไรที่อยากสั่งก็ได้ตามนั้นล่ะครับ อย่างเช่น กุ้งแช่น้ำปลา หูฉลาม ปูผัดผงกะหรี่ ปูผัดพริกไทยดำ กุ้งอบวุ้นเส้น ปลานึ่งมะนาว สั่งปุ๊บทำปั๊บ เราก็จะได้ทานอาหารปรุงสดใหม่สำหรับเราโดยเฉพาะครับ หรือใครที่อยากจะโกอินเตอร์ทานอาหารญี่ปุ่นที่นี่ก็มีโซนอาหารญี่ปุ่น ไว้บริการวางเรียงรายสีสันสดใสน่ารับประทานมากเลยครับ ยังครับยังไม่หมด เพราะว่าโซนของสดประเภทเนื้อหมักงา เนื้อพริกไทยดำ หมูสเต็ก ไก่สเต็ก แฮม หมูหมักซอส หมูหมักสามอย่างสำหรับคนที่รักการปิ้งย่างบาร์บีคิว ก็สามารถมาเลือกตักเพื่อนำไปปิ้งย่างบนเตาถ่านร้อนๆ ที่ทางร้านมีไว้ให้บริการไว้ทุกโต๊ะด้วยครับ เรายังมีเมนูตบท้าย มื้อสุดคุ้มนี้ก็ดีครับ กับโซนสลัดบาร์ ซึ่งจะเป็นโซนขนมหวานผลไม้ ไอศครีมกะทิ จากมหาชัยแท้ๆครับ เขาก็ยินดีแต่ปัญหาอยู่ที่ยังทานกันไหวหรือเปล่าครับพี่ครับ
ชอบโซนกุ้งอะค่ะที่เขาย่างไว้ให้แล้วอะค่ะ รู้สึกคุ้มค่าค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารทะเลที่สดแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ
อ๋อชอบซี food ฮะสดดีครับ คุ้มครับ ก็ไม่แพงจนเกินไป
กุ้งค่ะ อร่อยดี
ของดีอ่ะโอเค มีปูมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปกินหมูกระทะทั่วไปมันไม่ มันไม่เป็นแบบนี้ไงคะ
มีให้เลือกหลายรายการดีอะค่ะ
บุฟเฟ่ถ้าเกี่ยวกับซี food ก็จะคุ้มกว่าร้านอาหารนะคะ ต่อจานอย่างเช่นจานเนี้ยค่ะ ก็จะรวมก็สองสามร้อยใช่ไหมคะไต้ก๋งก็จะรวมไปหมดทุกอย่างได้กินทุกอย่างด้วยค่ะ ก็มีเนื้อเกาหลี มีเนื้อหมูสะเต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายอย่างค่ะ ไต้ก๋งไม่ใช่ว่าแค่เป็นบุฟเฟ่ที่ราคารวมทุกอย่างค่ะ แต่ว่ารวมคุณภาพไว้ด้วยค่ะ
คุ้มค่า คุ้มค่า คุ้มราคาครับ
ร้านไต้ก๋งอร่อยมากค่ะ
ไต้ก๋งอร่อยมากครับ
ฟังจากเสียงลูกค้าที่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า คุณภาพที่ได้รับคุ้มค่ากับราคาที่เสียไปมากๆเลยครับ และหากใครนะครับอยากมาทานอาหารสุดคุ้มกับบุฟเฟ่อาหารทะเลและบาร์บีคิวก็มากันได้นะครับ ที่ร้านไต้ก๋งทานแล้วทานอีกทานแล้วก็ทานอีกนะครับ จนร้านปิดเนี่ยก็ไม่ผิดกติกานะครับ ไม่มีใครว่าคุ้มแสนคุ้มจริงๆเลยครับ
ร้านอยู่สี่แยกลงไม้ครับ ใกล้ๆโรงเรียนสตรีวิทย์สอง เปิดห้าโมง แล้วก็อาหารเนี่ยจะเก็บห้าทุ่ม แต่สามารถนั่งต่อได้นะครับ ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดสี่โมง สี่โมงครึ่งก็เปิดละ